สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว SUTTIDA INTISAENG รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะจะทำเกี่ยวในส่วนของ Pinch Analyzer ในของ Process ก็คือ เอช ดี เอ นะคะ จากข้อมูลค่ะในส่วนของ เอช ดี เอ Process เนี่ย เราจะเอาข้อมูลในส่วนของ Heat Exchanger ทั้งหมดเนี่ยมาพอใส่ในตารางนี้นะคะ โดยที่จะมีในใน Heat Exchanger เนี่ยก็จะมี อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี หนึ่งศูนย์สาม อี หนึ่งศูนย์หก และในส่วนของ R Cool R Cool Utility ค่ะก็จะมี อี หนึ่งศูนย์สอง อี หนึ่งศูนย์สี่ แล้วก็ อี หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะเข้าไปใน Aspen ค่ะ เพื่อดูข้อมูลในส่วนของ Duty ใน Process นะคะ เมื่อเราเปิด R Aspen แล้วดูข้อมูลมาเนี่ย เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราก็จะมีในส่วนของ R ค่า ขออภัยดีค่ะ Duty อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสองห้า เมกะวัตต์นะคะ ในส่วนของ เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง เมกะวัตต์ค่ะ ในส่วนของ อี หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า เมกะวัตต์ค่ะ แล้วก็ อี หนึ่งศูนย์หก นะคะก็จะอยู่ที่ ศูนย์ จุด ขออภัยค่ะ สองจุดหกสี่ เมกะวัตต์ค่ะ และในส่วนของ Utility นะคะ อี หนึ่งศูนย์สอง ค่ะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก เมกะวัตต์ค่ะ แล้วก็ อี หนึ่งศูนย์สี่ เนี่ยอยู่ที่ สอง เมกะวัตต์ อี หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมกะวัตต์นะคะ แต่ว่าค่ะเราจะทำการตัดในส่วนของ Reboiler กับ Condenser ออกไป เนื่องจากค่ะเพื่อป้องกันค่ะหลีกเลี่ยงการเกิดอ่า Like Key Product เนี่ย of Specification นะคะ เราจึงจะเป็นค่ะต้องตัดในส่วนของ Reboiler กับ Condenser ออกไป แล้วก็ในส่วนต่อมาค่ะ เราจะตัดในส่วนของ เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือ Furnace เนี่ยค่ะทิ้ง เนื่องจากค่ะว่าเพื่อป้องกันการอ่าความร้อนเนี่ยมันจะไม่พอในส่วนใน process นะคะ เราจึงจำเป็นต้องตัดตรงนี้ทิ้งค่ะ จากการในการทำ pinch นะคะ เราก็จะเหลือในส่วนของที่เรา <coughs> ขออภัยค่ะ เราก็จะเหลือในส่วนของ อ่า อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็ในส่วนของ อี หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ อี หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ ก็จะได้อ่าประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะหาในค่าส่วนของ เอ็ม พี ซึ่งค่าตรงนี้ทำไมเราต้องหา เราต้องเอามาใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรมของอ่า Energy Analyzer ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำใหม่นะคะ อ๋อ sorry ครับ โอเคค่ะ เราจะเริ่มทำอันแรกก่อนนะคะ อย่างแรกข้อมูลค่ะสอง to สี่ สายสองไปยังสายที่สี่นะคะ จะเป็นสาย cool ค่ะ E หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็จะมี temp ในส่วนของ supply กับในส่วนของ target ค่ะ ที่ สี่สิบห้า กับ สองสองห้า นะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นสาย สิบสี่ ไปสาย สิบ นะคะ จะมีในส่วนของ supply temperature อยู่ที่ สามสิบแปด แล้วก็ target temperature อยู่ที่ เก้าสิบ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสายที่ เก้า to V หนึ่งศูนย์สอง นะคะ จะมี supply temperature อยู่ที่ อ่า เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้ค่ะเดี๋ยวกลัวลืม อ่า เก้า เก้า to V หนึ่งศูนย์สอง โอเคค่ะ จะมี supply temperature อยู่ที่ หกห้าสี่ แล้วก็ target temperature อยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ Aspen เนี่ยก็จะทำการ บอกให้เองค่ะว่าไหนคือสาย hot สาย cool นะคะ ว่าเราเพียงแค่กรอก temperature ลงไป ต่อมาค่ะที่เราต้องคำนวณหาค่า ซี พี นะคะ ซึ่งในตรงส่วนนี้ค่ะ หน่วยมันจะเป็น กิโลจูล per อ่า per hour นะคะ คูณด้วย องศาเซลเซียส ตอนนี้ค่ะในส่วนของที่เราหามาเนี่ยมันจะเป็นในหน่วยของอ่าเมกะวัตต์อยู่นะคะ เราจะแปลงเมกะวัตต์ค่ะ เป็นในส่วนของกิโลจูล per sec แล้วจากนั้นเราก็จะไปแปลงเป็นจูล per hour ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหารด้วยในส่วนของ delta T ของแต่ละสายนะคะ เมื่อเรากด calculate เนี่ย เราก็จะได้ ค่าตรงนี้มาค่ะ เดี๋ยวลองกดให้ดูก็ได้ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ ที่เราได้รอบแรก สามหนึ่งสองห้า สองห้า สามจุด สามจุดหนึ่งสองห้านะคะ หารด้วย delta T ค่ะ จะเป็นอ่า คูณกับสามหกศูนย์ศูนย์นะคะ เอ๊ะ ทำอะไรผิดหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาน่าจะคูณสามหกศูนย์ศูนย์ก่อน ก็ไม่ต่างกันนี่นะ อ่า ปุ๊บปุ๊บ ขออนุญาตทำแบบนะคะสามจุด อ๋อ <laughs> ขออภัยค่ะเมื่อกี้ดูหน่วยผิดนิดหน่อยเมื่อเราอ่าหามาได้ก็จะเป็นในส่วนของหนึ่งจุด เจ็ดหกคูณสิบกำลังลบสองอันนี้จะเป็นหน่วยของเมกะวัตต์คูณหารด้วยองศาค่ะเราก็จะแปลงเมกะวัตต์ค่ะ ให้เป็นจูล per sec เพื่อทำเป็นจูล per hour นะคะ ค่า Aspen ที่จะได้ค่ะอยู่นี้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็คือค่าที่เราคีย์ไปเมื่อกี้ คือมันจะได้อยู่ที่ สาม อ่าอันนี้ก็ได้หนึ่งจุด เจ็ดหก คูณสิบกำลัง ลบสองนะคะ คูณด้วยสามหกศูนย์ศูนย์ แล้วคูณด้วยหนึ่งพัน หนึ่งพันตรงนี้ก็คือแปลงจากอ่าเมกะเป็นกิโลนะคะ แล้วส่วนในสอบอ่าสามพันหกเนี่ยก็คือในส่วนของ sec เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น hour นะคะ ค่าจะได้จะเป็นสามหกหมื่นสามพัน สามร้อยหกสิบค่ะ เราก็จะปัดไปนะคะ อยู่ที่หกหมื่น สามพันสี่ร้อยนะคะ หรือหกจุดสามสี่คูณสิบกำลังสี่ค่ะ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ เมื่อเราได้หน่วยเนี่ยตรงนี้ละ หน่วยที่เราต้องการละ เราก็จะไปคีย์อยู่ในในส่วนของ Aspen นะคะ สามจุดสี่ หก สามสี่ศูนย์ศูนย์ สองสี่สอง แล้วก็ ค่ะเมื่อเราคีย์นะคะ Aspen เนี่ยก็จะคีย์ค่าตรงในส่วนของ enthalpy มาให้เอง แต่ตรงนี้ค่ะบริเวณในส่วนของ อ่า เอช ที ซี ตรงนี้เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็น อ่าสามเก้าหกค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นสามเก้าหกทั้งหมดเลยนะคะ อ๋อใช่ค่ะ ในส่วนของ Delta T ค่ะ เราจะมาเป็นสิบนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลลงไปเรียบร้อยให้หมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ composite curve ค่ะประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะจะเป็น utility stream นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยในส่วนของ hot เนี่ยก็คือพอแล้ว แต่ในส่วนของ cold เนี่ยค่ะ เรายังไม่พอ เราก็เลยจะลองเพิ่ม อ่าอย่างเช่นเอา cooling water เข้าไปค่ะ คราวเนี้ยก็คือถ้าแบบเนี้ยถ้าคือสีเขียวถ้าขึ้นเป็น sufficient ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือใช้ได้แล้ว แต่เพื่อในจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเรา อ่าใช้ cooling water อย่างเดียวเนี่ยมันมันมันเราเอาเป็นจะพวกแบบที่มี high pressure อ่า medium pressure อ่าเรา pressure กัน แล้วก็ในใช้ในส่วนของแบบ แบบเนี้ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ <coughs> เมื่อเราอ่ากรอกตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเนี่ยดีไซน์ให้ Aspen เนี่ยดีไซน์ ในการที่จะทำอ่า Pinch analysis ได้ค่ะ โดยที่เราจะไปในส่วนตรงนี้นะคะ อืม ในส่วนของ Economic ค่ะ เปลี่ยนอ่า rate of return ตรงนี้นะคะ เป็น สิบห้า สิบห้าห้าสองจุดเก้าแปดโอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Hour of operation นะคะ เราใช้อยู่ที่แปดพัน อืม อ๋อโอเคค่ะ จากนั้นค่ะ แล้วก็ไปในส่วนของ Recombine Design นะคะ แล้วก็เช็คค่ะ แล้วก็กด ซึ่งเรากดดีไซน์สิบไปนะคะ แต่ Aspen เนี่ยสามารถคิดมาได้แค่ หก ตัวเท่านั้น ก็คือจะมีรูปร่างหน้าตาแบบแบบนี้เลย แต่เราเนี่ย จะหาจุด pinch เองโดยการใช้กราฟใช่ไหมคะ ตรง Delta T min ค่ะ เราปรับเป็นหนึ่งเพื่อหาจุด pinch แต่ซึ่งปรับแล้วมันทำไม่ได้นะคะ เราจะทำการเอากราฟตรงนี้ค่ะ เอาไปลากในส่วนของสาย cool เนี่ยลากไปในส่วนของ hot นะคะ ซึ่งถ้าเราเอากราฟเนี่ยเอาไปพอตเอาไปลากนะคะ มันจะมีรูปร่างหน้าตาประมาณแบบนี้ขออนุญาตนะคะ อ่ะนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะคือบริเวณสาย cool ในส่วนของตรงนี้ ที่เราจะลากเข้าไป ก็เราลากค่ะ ลากจนกว่ามันจะอ่าเราสอ่าเส้น hot กับเส้น cold เนี่ยมันจนจนกว่ามันจะชนกันค่ะ จุดที่ชนเนี่ยเราจะเรียกว่าจุด pinch จากกราฟนี้นะคะ จากรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจุด pinch เนี่ยอยู่ที่ temperature หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ และในส่วนบริเวณอ่าอธิบายตรงนี้หน่อยนะคะ ขออภัยค่ะ จุด pinch ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อเราเนี่ยลากตามตามนี้มานะคะ เนี่ยนี่ค่ะ เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราจะลากขึ้นมาติดฟึบขึ้นมา มันจะได้เป็นรูปร่างสีเขียวอย่างนี้มาค่ะ ก็คือรูปที่เราลากจากตรงนี้ขึ้นมาแล้วฟุบขึ้นมาอย่างนี้ เอามาดูข้างล่างค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้ hot utility เท่าไหร่ ใช้ pinch utility เท่าไหร่เอ้ยขออภัยค่ะ ใช้ hot utility เท่าไหร่ ใช้ cool utility เท่าไหร่ จากการดูกราฟนะคะ ตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ ดูกราฟตรงนี้จะง่ายกว่า บริเวณตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสาย cool ที่เราอ่าอันนี้คือจุด pinch นะคะ บริเวณตรงที่มาซ้อนกันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือทำการอ่าที่ซ้อนกันเนี่ยคือทำการ integration กันแล้ว ตรงนี้ค่ะที่มันว่างๆตรงเนี้ยก็คือในส่วนของ utility ที่เราต้องเอามาเพิ่มนะคะ ซึ่ง minimum hot utility เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ minimum ของ cool utility ค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ จุด pinch ค่ะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนคลิปนี้ทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ